คิงวัสดุจัดหนักอีกแล้ว ต้อนรับเดือนแห่งความรักกับโปรโมชั่นคู่รักคู่สีราคาถูก 6-16 กุมภาพันธ์นี้ เซ็ตคู่โคมไฟ floodlight LED พร้อมสายหัวหล่อเพียง 690 บาท เซ็ตคู่สีที่นอนขนาด 6 ฟุต มาพร้อมชุดเครื่องนอนครบเซ็ตเพียง 2,590 บาท ชุดคู่สีตู้ครัวปูกระเบื้องขนาด 3 ฟุต และเตาแก๊สหัวคู่หน้าสแตนเลสเพียง 1,590 บาทเท่านั้น ตู้เย็นเบโค 2 ประตู 6.5 คิว มาเป็นเซ็ตพร้อมไมโครเวฟ 7,590 บาท อิฐมวลเบาแถมฟรี ปูนฉาบอิฐมวลเบาสำเร็จรูปในราคา 3,700 บาท และสินค้าราคาถูกอีกมากมาย เอาใจลูกค้าสร้างบ้านหลังใหม่กับคิงวัสดุ สะสมยอดครบ รับฟรีทันที สินค้าตกแต่งบ้านมูลค่ากว่า 100,000 บาท พิเศษสุดๆ ซื้อปูนทุกๆ 1 ถุง รับสิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำว้าว คิงวัสดุจัดหนักให้กับแคมเปญคู่รักคู่สีราคาถูกช็อปครบมอบหัวใจให้เลย 4 ห้อง ห้องที่ 1ช็อปแล้วลุ้นช็อปครบ 1,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ฟรี ห้องที่ 2ช็อปครบ 4,000 บาทขึ้นไปลุ้นรับรางวัลมากมาย พร้อมวงล้อมหาสนุก ห้องที่ 3ช็อปครบ 4,000 บาทขึ้นไปแลกซื้อดีต่อใจ สินค้าราคาพิเศษเริ่มต้น 4 บาท ห้องที่ 4ช็อปครบรับฟรี สูงสุด 100,000 บาท รับฟรีแหวนทองคำ1วง ห้ามพลาดกับโปรโมชั่นคู่รักคู่สีราคาถูก 6-16 กุมภาพันธ์นี้ พิกัดอำเภอเมืองศรีสะเกษแยกโรงไอติมทางไปอำเภอขู่ขัน เปิดทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาโทร 045 615 333